Welcome to Lisa Extreme สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาไกลเลยนะคะ มาที่คอนเวย์มาดูปราสาทคอนเวย์ที่ใหญ่มากเลยค่ะ ปราสาทอันนี้นะคะเป็นมรดกของโลกเลยนะคะ มีอายุมากกว่า 700 ปีนะสร้างโดย King Edward ที่ 1 วันนี้นะคะ เราจะพาเข้าไปชมข้างในว่ามันจะใหญ่กว้างใหญ่ขนาดไหน และมีอะไรซับซ้อนมากขนาดไหนนะคะ เราเข้าไปดูกันเลยค่ะ
สะพานนี้เป็นสะพานที่ยื่นออกมาทางปากน้ำแม่น้ำคอนเวย์นะคะ ซึ่งปากน้ำนี้จะไหลลงสู่ทะเลค่ะ
ปราสาทอันนี้นะคะจะติดทะเลเลย สามารถขึ้นไปข้างบนนะคะ มองลงมาแล้วสวยงามมาก ได้เล่ามาว่าเป็นปราสาทที่ทรงพลัง ใช้ในการเป็นป้อมปราการในการสู้รบนะคะ เป็นยุทธศาสตร์ทางการทหารที่ ดีเยี่ยมมาก เอ็ดเวิร์ดที่1เนี่ยเขาจะวางแผนในการรบของเขานะคะ King เอ็ดเวิร์ดที่1นี่นะคะ ก็อาศัยอยู่ที่นี่เลยบริหารทางการทหารทางการสู้รบของเขาด้วยตัวเองนะคะ นี่อันนี้จะมองออกมาทางทะเลนะคะ ก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ ตัวป้อมที่สูงที่สุดนะคะ จะมีความสูง 21 เมตร แล้วก็กำแพงนะคะที่ เป็นกำแพง เชิงเทินนะคะ ก็จะมีความสูง 15 เมตรค่ะ ใหญ่มาก อ๋อและความพิเศษของ Conwy Castle นะคะ ก็จะมีกำแพงนะคะ รอบเมืองเลย เราสามารถเดินรอบเมืองบนกำแพงได้นะคะ อันนี้จุดที่มองออกไปทางทะเลวันนี้ปัญหาของเราคือฝนตกค่ะ
สะพานที่เราพาไปชมเมื่อสักครู่นี้นะคะ จะอยู่คนละด้านคนละฝั่งกับทางเข้าของปราสาท เราจึงเดินอ้อมมาอีกด้านหนึ่งค่ะ
อันนี้เป็นกำแพงนะคะ เป็นกำแพงที่ยาวมากค่ะ ยาวรอบเมืองเลย แล้วก็มีบ้านอยู่ข้างในกำแพงนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นร้านขายประมาณร้านขายของฝากนะคะ ที่คอนเวย์ ใกล้ๆกับ ปราสาทคอนเวย์นะคะ ดูปราสาท เฮ้ยเดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในค่ะ ตื่นเต้นมากเลย ดูผู้นำทาง เมืองนี้จะเป็นเมืองท่องเที่ยวนะคะ เป็นเมืองท่องเที่ยวที่ทุกคนมาเที่ยวกัน เราได้เข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าเราบุ๊กไว้ ใหญ่มากเลย ต้องดูระยะไกลค่ะ
อันนี้เป็นแค่ชั้นหนึ่งของปราสาทนะคะ แต่เราเดินขึ้นมานี่เหนื่อยมากเลย เพราะว่าเป็นเนินที่สูงนะคะ เราจะพาเข้าไปชมข้างในนะคะ แล้วก็ชมวิวรอบๆว่ามันจะสวยงามมากขนาดไหนนะคะ
นี่เป็นตรงกลางบริเวณข้างใน castle
ว้าว นี่แค่ตรงกลางนะคะ เรายังเห็นโครงสร้างของความยิ่งใหญ่นะคะ แล้วก็กว้างของปราสาทนี้นะคะ ปราสาทคอนเวย์จะสร้างขึ้นเมื่อประมาณปีพ.ศ. 1283 ถึง 1289 นะคะ โดยกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดที่ 1 ก็ประมาณ 700 กว่าปีที่แล้วมาแล้วนะคะ มีอายุเทียบเท่ากับประมาณ Caerphilly Castle นะคะ ที่อยู่ในเมืองเวลส์เช่นกัน
You can see wall.
Oh yeah.
Walk around city.
สามารถเดินรอบเมืองชมวิวได้เลยนะคะกำแพงนี้
Ah, they said there. Welsh monks take over castle after king. See, you can see a castle there with village inside. See? Whole village. Church, everybody live inside. Safe away from all the Welsh.
แผนผังที่โชว์เป็นแผนผังของกำแพงนะคะ ที่สร้างรอบเมืองนี้ไว้แล้วก็มาบรรจบที่ปราสาทสวยงามค่ะ
บ่อน้ำที่ใช้ของเขาเมื่อก่อน ลึกมาก โอ้จะมีห้องเยอะมากเลยนะคะ
เราจะพาเดินเข้าไปดูนะคะ เป็นด้านข้างแล้วก็ห้องชั้นใต้ดินอีกชั้นหนึ่งที่เป็นด้านข้างของปราสาท อีกมุมหนึ่งนะคะ อันนี้คือข้างในของตัว tower ที่สูงๆนะคะ เขาจะสร้างไว้สำหรับเป็นห้องสำหรับอยู่อาศัย จะเห็นได้ว่าที่ล็อกๆนี้นะคะ จะเห็นได้ว่าเป็นล็อกสำหรับ ห้องแต่ละห้องเป็น 4 ชั้นนะคะ เท่าที่เห็นการสร้างตกแต่งสมัยก่อนนะคะ จะใช้ไม้เป็นการตกแต่งอาคารแล้วก็ห้องต่างๆ ซึ่งตอนนี้ก็ถูกไฟไหม้ไปเมื่อตอนที่ มีการถูกทำลายปราสาทนี้นะคะ จะมีประตูนะคะ สามารถทะลุผ่านถึงกันได้หมดเลย แล้วก็นี่ก็คือมาอีกมุมหนึ่งของบริเวณข้างนอก มาจาก tower ตัวเมื่อกี้นะคะ ก็จะเห็นว่ามีห้องเยอะ
ข้างในก็คือไอ้ที่เป็นบล็อกๆอยู่อ่ะเขาจะทำไว้เป็นทหารยืนประจำการอยู่นะคะ
King's Hall, yeah. This is where have parties, meet people.
Yeah. ปาร์ตี้
You see, like Henry VIII, all people come to see King.
เอออ๋ออันนี้เป็นฮอเป็นเหมือนประมาณ
Dance, party.
เวลา ที่กษัตริย์โชว์ตัวนะคะ ก็จะมายืนในฮอนี้แล้วทุกคนก็จะมารวมกันอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะแบบเหมือนมีการประชุมอะไรแบบนี้นะคะ
But on sign, they say people poor,
อ่าฮะ
eat small food. King eats special all the time.
อ้าว king เนาะ
People are happy. Everything's same.
king มา special โอ้ไม่น่าเชื่อนะคะ ว่าจะมีห้องเยอะแยะเลยเป็นล็อกล็อกบล็อกบล็อกไว้นะคะ
วันนี้เราจะพาเดินขึ้นไปบนกำแพงนะคะ ซึ่งจะเป็นทางเดินที่เล็กมากเลยค่ะ เราดูข้างบนนะคะ จะเห็นมุมของห้องแล้วก็วิวของห้องที่เขาสร้างไว้เนี่ยได้ดีกว่าอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ แต่เดี๋ยวเราพาแวะตรงนี้ก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกห้องห้องหนึ่งนะคะ ที่ใช้ประมาณว่าเป็นห้องประชุมสำหรับเหล่าขุนนาง แล้วก็รวมตัวกันเพื่อปรึกษา หรือไม่ก็เป็นการจัดปาร์ตี้ปรึกษางานกันแบบนี้นะคะ
เออก็ what they use this one?
There's another pillar. This is where people used to see a fireplace, a fire there. So this was floor.
อ๋ อ
People live in here, room. But castle, old.
Yeah.
All wood gone.
Hmm? So door, see? People come inside. Hmm?
Yeah.
No, just tower.
ป้อมที่เราเห็นสูงๆนี้นะคะ ก็เปรียบเสมือนว่าเป็นคอนโดที่อยู่อาศัยของคนในสมัยก่อนนะคะ เป็นห้องที่กั้นๆไว้
I go first. อู้ <laughs> อันนี้เรากำลังจะขึ้นไปเดินบนกำแพงนะคะ กำแพงสำหรับเดินรอบๆนะคะ บันไดจะเป็นเหมือนกันกับ Warwick Castle เลยนะคะ คือจะวนขึ้นเล็กๆ อันนี้ก็คือเป็นจุดยืนของทหารนะคะ จะยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็คอยสอดส่องนะคะ ตรงจะเป็นหน้าต่างบล็อกไว้อย่างนี้ โอ้ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากแล้วก็มีห้องเยอะมาก เฮ้เราขึ้นมาข้างบนแล้ว นี่นะคะ เราจะพาเดินดูรอบๆ ก่อนนะคะ ดูรอบๆวิวข้างบน นี่ castle นี้นะคะ ก็จะมีน้ำล้อมรอบเช่นกันนะคะ คือจะเป็นยุทธศาสตร์ทางการทหารของสมัยก่อน กำแพงที่เราขึ้นมานี้นะคะ จะมีความสูง 15 เมตรนะคะ แล้วก็ไอตัวป้อมสูงๆ taller babe this one tower taller ก็คือสูง 21 เมตรนะคะ จากข้างล่างจนถึงข้างบนของป้อมนี้นะคะ
Somebody walk up steps tired.
<laughs> เดินขึ้นมาเหนื่อยนะคะ
นี่ค่ะ คือปราสาทโบราณที่ถือว่าเป็นมรดกของโลกนะคะ ลองจินตนาการดูนะคะว่าความยิ่งใหญ่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน ถ้าตอนที่สร้างสมบูรณ์แบบนะคะ มีไม้มีอะไรประดับประดาเป็นอาคารที่สวยงามนะคะ
ปราสาทนี้จะมีห้องเยอะมาก เพราะว่าจะเป็นปราสาทที่ใหญ่นะคะ อันปราสาทอันนี้จะเป็นมรดกโลกเลยนะคะ มรดกของโลก เมื่อ 700 ปีที่แล้วสร้างขึ้นโดย King Edward ที่ 1 เมื่อประมาณ 700 ปีมาแล้ว ก็คือจะสร้างขึ้นใหม่จากปราสาทเก่า จากปราสาทเก่านะคะ
Yeah. Conwy in Wales. English king built castle in Wales. Stop us from inside. <laughs>
Yeah ปราสาทนี้ชื่อปราสาทคอนเวย์นะคะ อยู่ที่เมืองคอนเวย์เลย Conwy Castle นี่ดูรอบๆนะคะ ก็คือจะมีป้อมทั้ง 4 ด้านนะคะ เพื่อที่จะเป็นจุด จะมีป้อมทั้ง 4 ด้านนะคะ เพื่อที่จะเป็นจุดระวังนะคะ ในการต่อสู้สมัยก่อน และวิว <laughs> <laughs> ฝนตกโชว์วิว <laughs>
Imagine King live here. No cars, just everything green, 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 green.
จะมีเสียงฝนนะคะ ตกลงมาเรื่อยๆ เพราะว่าเรามาวันที่ฝนตก ปราสาทอันนี้นะคะจะสร้างโดยการใช้งบมากแล้วก็เยอะที่สุดนะคะในการปรับปรุง แต่ก็เป็นปราสาทที่คงสภาพได้ดีที่สุดนะคะ เมื่อประมาณ 700 กว่าปีมาแล้วยังรักษาสภาพที่การถูกทำลายมาได้ดีที่สุดจนต้องกลายเป็นมรดกของโลกในตอนนี้นะคะ
วู้
See, you can see wall go round city. The town.
อ๋อค่ะ ก็
See the wall? See the wall?
yeah
Go round town. Up there, up there, down at the side.
yeah อันนี้นะคะก็จะเป็นกำแพงที่สร้างไว้นะคะ รอบๆเมืองเลย ก็คือจะสร้างตั้งแต่กำแพงตรงนี้นะคะ ไปจนถึงภูเขาตรงนู้นเลยค่ะ ตรง ไกลๆตรงที่มีหมู่บ้านอยู่นะคะ ก็คือจะล้อมรอบหมู่บ้านไว้เลย
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นวิวสะพานที่ยื่นลงไปที่แม่น้ำคอนเวย์ปากน้ำที่ยื่นไปทางทะเลนะคะ ปราสาทแห่งนี้ถือว่าเป็นสถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สวยงามนะคะ ซึ่งกษัตริย์เอ็ดเวิร์ดเนี่ยได้สร้างไว้โดยมองลักษณะของภูมิศาสตร์ แล้วก็เป็นยุทธศาสตร์ทางการรบที่ดีมากนะคะ มีแม่น้ำล้อมรอบแล้วก็มีภูเขา ซึ่งเป็นปราสาทที่คิงเอ็ดเวิร์ดที่ 1 ใช้อยู่อาศัย แล้วก็บริหารการรบด้วยตัวเองนะคะ คิงเอ็ดเวิร์ดที่ 1 นี่จะเป็นคิงมาจากอังกฤษนะคะ ซึ่งมาตีทำการรบเอาเมืองเวลส์นะคะ แล้วก็จะบริหารการรบด้วยตัวเอง โดยใช้จุดปราสาทนี้เป็นหลัก พอเราได้มาชมปราสาทแบบนี้นะคะทำให้อยากทราบถึงประวัติความเป็นมานะคะของแต่ละที่ แล้วก็ถ้าท่านผู้ชมชอบคลิปอันนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ลิสาเอ็กซ์ตรีมด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามแล้วก็ไม่พลาดคลิปครั้งต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ